วดคัดลายมือวันสุนทรภู่ ขอแสดงความยินดีกับคุณอลันเข็มเพชรระดับชั้นป.1 ได้รางวัลที่1 ว้าวคุณฌอน เก่งมากเลยอลันเข็มเพชรคัดลายมือป.1 ลูก
เลขที่21ค่ะป.3ค่ะ21ค่ะ
เก่งมากเลยครับ
ชนะเลิศเด็กชายอรันเข็มเพชรครับชั้นป.1/1 ลำดับที่2เด็กชายภูริพัฒน์เพชรอาวุธชั้นป.1/1 ลำดับที่3เด็กหญิงเอวิกาพุ่มจำปาชั้นป.1/1 ครับ1/1 เหมารวมเลย3คนเลย ต่อไประดับชั้นป.2 ครับ ชนะเลิศเด็กหญิงพักจิราดาวสุขชั้นป.2/1 เอาขอเสียงปรบมือยังไงกับทั้งหมดเลยครับทีเดียวครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณท่านรองอธิสารผู้เขียนอย่างสูงครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณฌอน อลันรับรางวัลอันดับ1คัดลายมือนะครับ